ยังสงสัยในชีวิตโลก ธรรมชาติ เพราะ ยังเข้าใจอนัตตาไม่ชัดเจน เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาที วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด วันนี้พูดถึง ความสงสัย ในชีวิตโลก และธรรมชาติ ที่ จะว่าไป คนบนโลกนี้ร้อยทั้งร้อยล้านทั้งล้าน แปดพันล้านทั้งแปดพันล้าน คนนั้น ก็ยังสงสัย ในชีวิตโลก และธรรมชาติอยู่ในแง่ใดแง่หนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ เพราะจิตมันไปติดอยู่ใน อัตตาตัวตนคนสัตว์ ในความเป็นกลุ่มเป็นก้อน ของสสารพลังงาน ภาษาพระ ว่า ติดอยู่ในฆานสัญญา คือความมั่นหมายว่ามันเป็นกลุ่มเป็นก้อนกัน เกิดเป็นตัวตนคนสัตว์ขึ้นมา พอ จิตมันไปติดอยู่อย่างนี้ มันก็จึงสับสนสงสัย ในชีวิตโลกและธรรมชาติ ว่ามันคืออะไร มันมาจากไหนและมันจะไปไหนต่ออย่างนี้เป็นต้น ความสับสนก็เลยไม่สิ้นสุด นั่นก็เพราะ ยังไม่เข้าใจอนัตตา หรือเข้าใจอนัตตาได้ไม่ชัดเจน เป็นแต่ ท่องจำแบบนกแก้วนกขุนทองมาว่า อนัตตาความไม่ใช่ตัวตน หรือบางทีก็แปลว่าไม่มีตัวตน แต่ก็แค่ ท่องจำได้อย่างนั้น มันก็ยังไม่ชัดเจน เพราะ แม้จะเชื่อตาม พระพุทธเจ้าว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมคือสิ่ง ทั้งหลายทั้งปวง เป็นอนัตตาคือ ไม่ใช่ตัวตนหรือไม่มีตัวตน แล้วก็ เชื่อไปตามนั้น แต่จิตมันยังคิดได้ไม่ลึกซึ้ง ถึง ที่สุด หรือมันยังคลุมเครืออยู่ คือไม่ชัดเจน มันก็เลย ยังต้องสงสัยสับสนในชีวิต โลกธรรมชาติอยู่ต่อไปนั่นเอง ต่อเมื่อใดถ้าเข้าใจชัดเจน จนเห็นอิทัปปัจจยตาในสรรพสิ่ง เห็นปฏิจจสมุปบาทในสรรพสัตว์ คือเห็นว่าสรรพสิ่งมันก็เป็นเพียงแค่ เหตุปัจจัยที่ปรุงแต่งกันต่อมา และสิ่งที่ปรุงแต่งกันนั้นก็ล้วนแต่เป็นอนัตตาหาตัวตนคนสัตว์จริงๆไม่ได้ เป็นสักวธาตุตามธรรมชาติธรรมดา ไม่ได้มีอะไรเป็นก้อน หรือเป็นตัวเป็นตนจริงๆ พอเข้าใจอย่างนี้ความชัดเจนมันก็จะปรากฏ แล้วก็จะเห็นว่า ในสรรพสัตว์ก็มีแต่ อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท อิทัปปัจจยตาก็ คือ ร่างกายของเรานี้ มันก็ แปรปรวนเปลี่ยนไป ก่อเกิดขึ้นมาก็แบบเดียวกับสรรพสิ่งนั่นแหละ เห็นว่าจิตใจของเรานี้ก็เป็นแค่ปฏิจจสมุปบาท คือไอ้ที่คิดนึกอะไรต่างๆนานาได้หรือแม้แต่ความรู้สึก ว่ามีตัวตนคนสัตว์ขึ้นมาได้ ยึดมั่นถือมั่นเป็นกูมึงมันฉันเธอขึ้นมาอย่างนี้ได้ เกิดรักโลภโกรธหลงไปต่างๆนานาได้หรือแม้แต่เกิดสติปัญญา ความรู้ความเข้าใจอะไรอย่างมากมายได้นั้น มันก็แค่อาการของปฏิจจสมุปบาท อีกเหมือนกัน พอเข้าใจได้ถึงขั้นนี้ความสงสัยใดๆก็หมดสิ้นไปครับ